สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะคะ
Mama,
ที่ออกมาเดิน
Mommy,
สาธารณะกับลูกนะคะ Yes, honey. ลูกเพิ่นบ่อยู่เด้อค่ะ เพิ่นกวนกวน พ่อเพิ่นก็เตรียมเอกสาร ไปสัมภาษณ์มื้ออื่นนี่เนาะ
Mommy.
Yes, honey. เพิ่นก็กวนเขา ข้อยก็เลยบอกลาวว่า ไอ้เจ้าเตรียมเอกสารไปเด้อ ไอ้
Hi.
ฉันจะพาลูกออกไปเดินข้างนอก Hi.
Can you scooter?
Okay, let's play scooter. ไป ชวนทุกคนเล่นสกูตเตอร์แล้วเด้อบาดนี้ เพิ่นฮู้นะคะว่าถ่ายคลิปเพิ่น เพิ่นก็เลยชวนทุกคนเล่นสกูตเตอร์ โอเค let's go. <coughs> แพ้เกสรดอกไม้เด้อ โอ้ย ย่างให้เด้อ สั่นไปพูดอะไร Hi. Put your leg up. ฮู้จักยกขาขึ้นแล้วเด้อบัดนี้ เดินบ่ทันเพิ่นเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง เดินบ่ไปไวคัก You have to wait for mommy. เดินบ่ทันลูกเด้อค่ะ ไปแล้ว ไปแล้ว เพิ่นน่ะ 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 ไปแล้วเด้อค่ะ โอ้ เบิ่ง เครื่องบิน ข้อยสิแล่นลัดสนามพู้นแหล้ว เบิ่งมันไปแหม ข้อยแล่นบ่ทันลูก ข้อยสิแล่นลัดสนามพู้นแหล้ว เล่นเป็นก็ไป บ่รอแม่เด้อ ผู้ใดสิวิ่งตามทัน ข้อยก็แล่นลัดสนามพู้นแหล้ว <laughs> ให้นางอยู่วงนอก ข้อยอยู่วงใน สิได้ตามนางทัน บ่ซั้นตามนางบ่ทัน นางไปไว สกูตเตอร์ มันเป็นทางลงเขาเนาะ ถ้าขึ้นเขานางสิไปช้าอยู่ อันนี้ลงเขานางไปไว นางฮู้จักเล่น เล่นใหม่ๆก็ล้มลุกคลุกคลานน่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พอเล่นเป็นแล้ว เอ้ย ฮู้จักยกขาขึ้น ขึ้นเขาเลยเด้บัดนี้ นางสิขึ้นบ่ไหว แน่จริงเขาขึ้นเขาให้มันไวทำไม คือตอนขาลงหั่นนะ มันติดหินนำค่ะ Come on เร็วๆ Hi. Why not? Why not? What happened?
Hi.
Hi. มาเยอะสุดเลยเหรอ มันเป็นหินนะคะ ถ้ารดน้ำนะ หินมันก็ไหลมากับน้ำ ก็เลยสาด Be careful. ขึ้นเขาขึ้นบ่ไหว
Playground.
Okay, playground. You want to playground? เอาทิ้งรถเลยบัดนี้ บอก playground เพิ่นเนาะ ทิ้งรถเลย สาวขี้ดื้อ อีหล่าไปเล่นผู้เดียวเด้อ แม่ย้านดำ แม่ดำอยู่แล้ว แดดแสบเด้อค่ะ บ่แม่นหยังดอก ถึงสิทาครีมก็แสบ มันแสบร้อน
Mommy.
Yes.
Come, come.
Oh no. I waiting here, okay?
Okay.
I sit here, okay?
Okay.
Okay. I look out for you, okay? You go play.
Hi, up there. Oh, no.
มักหลาย มักชิงช้า มักเล่นชิงช้า มักหลาย อันนี้คือเดินผ่านบุบ่นี่ บ่มีผู้ใดจับใส่หรอกมั้ง เดินผ่าน ใจคอมันสิขึ้นบันไดทางนั้น มันต้องออกกำลังหลายเด้ ถ้าขึ้นบันไดทางนั้นน่ะ เพราะว่าบันไดมันเป็นศอก เออ ขึ้นทางเก่าก็ได้วะ <laughs> มันสิปากแหกเด้อ มื้ออื่นสิบ่ได้ไปสัมภาษณ์นำกันเด้อ มื้อนี้วันอาทิตย์เด้อค่ะ มื้ออื่นวันจันทร์ สัมภาษณ์ 8 โมงเช้า 50 นาที บ่มีผู้ใดเล่นนำ เดินลงบันไดมาละ บ่มีผู้ใดนับให้ เพิ่นจะสไลเดอร์ บ่ต้องมีคนนับให้เพิ่น What happened? What happened? หลอกล่อออกแดดจนได้ ล่อแม่ออกแดดจนได้ โอ้ย มันนายแท้เด้เมลิน่านี่ ฉันมานายเธอแท้ What you want to do? Okay, go. Go ahead.
Mommy.
Go ahead. เพิ่นอยากเล่นสไลเดอร์
Mommy.
Okay, okay, I'm here.
Mommy.
Okay, I'm here. You go play slider. I'm here.
Hi.
Hi.
Mommy.
ก็บ่ยอม
Mommy.
Yes.
Ha ha ha.
ฮ่าฮ่า Go up.
Okay.
Come on. ต้องมีคนนับให้ One, two, go. ต้องมีคนนับให้ ฮ้อนก็ฮ้อน ฮ้อนดาก หมวกก็สิหล่นหัว ฮะ ฮะ Come on. อารมณ์ดี ฮ้องเพลง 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 อยู่ฟังบ่ฮู้เรื่องก็ซ่าง แต่ฉันฮู้เรื่อง
Mommy.
Yes. อ่าฮะ อือฮึ ขับรถไวละ
Mommy.
Yes.
Spider.
Okay.
Oh my God.
Oh my God.
One. Ring, ring, ring.
Say hi.
Hi.
Put your leg up. Come on.
Okay.
Put your feet step on there.
What happened?
Okay.
What happened?
Nothing happened.
Rain.
Rain.
Go away.
Go away.
Ah. Mommy.
Yes.
Ha ha ha.
ฮ่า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  ให้แม่ใสเนาะบัดนี้ ขี้คร้านไปเด้อ ให้แม่ใสเนี่ย Say bye to everyone. Bye bye. See you next time. Thank you so much.